ครับสวัสดีครับ สืบเนื่องจากคราวที่แล้วเราได้สร้างเมนูขึ้นมาโดยใช้ ทั้ง Link Button และก็ Tree View นะครับ ก็สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของการตกแต่งความสวยงามนะครับให้กับตัวเมนูนะครับเพื่อให้เกิด ความหลากหลายหรือรูปแบบต่างๆขึ้นมา ก็ยังใช้หลักการเดิมนะครับว่าเป็นการ ยกตัวอย่างเพื่อสร้าง อย่างง่ายๆนะครับ เพราะนั้นรูปภาพที่ได้มาจะเกิดจากการเสิร์ชหา นะครับจากภาพที่มีสำเร็จอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งเพียงเล็กน้อยพอให้เห็นภาพว่าสามารถทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับ ขอ แก้ไขในส่วนของ Tree View จากคราวที่แล้วก่อนนะครับ ขอแก้ไขจากโดยใช้ Tree View หลักการในการแก้ไขคงคล้ายๆกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะใช้ Link Button หรือ Tree View ก็ตามนะฮะ สิ่งแรกที่จะทำคือ จะให้เห็นในส่วนของการ Active นะครับ เมื่อเมาส์ มีการกดคลิก Select หรือวางนะครับ โดย ในส่วนของ Tree View นั้นค่อนข้างที่ทำได้ง่ายมากกว่านะครับ แล้วก็สะดวกมากกว่านะครับ จะมี property ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้อยู่ก็คือ ตัวแรกนะครับเป็นเรื่องของ สีฟอนต์นะครับ ฟอนต์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ของ การแสดงผลได้นะครับ โดยสำหรับ ในส่วนของโหนดนะครับ หรือรายการที่ไม่มีตัวลูกแตกออกไป เราจะเรียกว่า leaf node นะครับ leaf node งั้นอันดับแรกผมจะลองเปลี่ยน leaf node style นะครับ คลิกที่เครื่องหมายนะครับ จะได้ มี back color คือสีพื้นครับ นะ border color คือสีของกรอบ จะขอเปลี่ยนในส่วนของฟอนต์ก่อนละกันนะครับ ให้ฟอนต์มีขนาดตัวหนา นะครับ สังเกตว่า รายการที่ไม่มีตัว ลูกเกิดขึ้นเลยนะครับ จะเริ่มเป็นตัวหนาขึ้นนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สีแดง เปลี่ยนสีได้นะครับ ส่วนรายการที่มีตัวลูกนะครับ เราจะเรียกว่า root node เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสไตล์พวกฟอนต์ color อะไรต่างๆนะครับ ก็จะต้องมาแก้ที่ root node style นะครับ หลักการก็ยังคงเหมือนเดิมครับ นะครับ แก้ fore color อาจจะแก้ให้เป็นแนวเดียวกันไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือในกรณีที่เราเอาเมาส์นะครับไปวางนะครับ เราต้องการให้มันมีสีเกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีเพื่อให้เกิดความรู้สึกถึง การเลือกรายการอยู่ได้นะครับ โดย ผมจะแก้ที่ hover node style นะครับ เปลี่ยน back color นะครับ ให้เป็นสี เขียวแล้วกัน นะครับ ลอง รันโปรแกรมดูนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์นะครับไปวางนะครับ ก็จะเห็นว่า สีมีการเปลี่ยนแปลงตามไปนะครับ ตามตำแหน่งที่เมาส์เราชี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของลูกเล่นซึ่งสามารถที่จะเซตได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ส่วนต่อมาคือ ในเรื่องของจำนวนรายการครับ ถ้าเกิดเรามีรายการย่อยปลีกย่อยอยู่เยอะๆนะครับ บางครั้งการที่จะโชว์รายละเอียดทั้งหมดออกมาเลยในครั้งเดียวก็อาจจะทำให้ดูเมนูเราดูเยอะแยะหลากหลายมากมายเกินไปนะครับ สามารถที่จะทำการซ่อน นะครับ รายการภายในของหรือรายการลูกของแต่ละ root node ได้โดยคลิกที่ edit node ครับ ก็จะเกิดตัว Dialog Tree View Node Editor ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกรายการนะครับที่เป็น root node นะครับ แล้วเลือก expand นะครับเป็น false คือกำหนดไม่ให้มีการแตกตัวลูกออกมาหรือโชว์ตัวลูกขึ้นมาให้ดูนะครับ สำหรับ property select นะครับ ให้เลือกเป็น โทษนะครับสำหรับ property select action นะครับ ให้เลือกเป็น expand ครับ ความหมายก็คือเมื่อเราทำการเอาเมาส์คลิกที่ตัวเมนูนะครับ ที่เป็นรายการ root node เนี่ย จะเกิดการ expand คือ แตกตัวลูกออกมาโชว์ให้เราเห็น เราก็จะสามารถเลือกตัวลูกข้างในได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค นะครับ ก็จะเห็นว่าในการรันครั้งแรกก็จะไม่มี รายการลูกโชว์ให้เห็นนะครับ ทดสอบรันโปรแกรมดู พอคลิกเข้าไปในรายการตัว root node นะครับ ก็จะแตกรายการมาให้เราเลือก กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเก็บซ่อนตัวรายการลูกนะครับ เอาไว้ข้างในนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถเลือกรูปแบบนะครับซึ่งมีกำหนดเอาไว้ให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วคือ Auto Format นะครับ ก็สามารถเลือกสไตล์ รูปแบบที่เราต้องการได้นะครับก็มีให้พอประมาณนะครับ ก็ลองเลือกดูนะที่ชอบ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเพิ่ม background นะครับโดยใช้รูปของกรอบนะครับเพื่อทำให้เกิดเห็นเป็นสัดส่วนแบ่งแยกได้ออกระหว่าง ส่วนของเมนูกับส่วนของที่เป็น Contents นะครับโดย หานะครับ รูปภาพนะครับจาก Google นะครับ โดยค้นรูปที่เป็นกรอบรูปนะครับ เลือกกรอบรูปที่ชอบขึ้นมาสักรูปแบบหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คงไม่แตกต่างกันมากครับคือในเบื้องต้นต้องระวังในเรื่องของขนาดของกรอบรูปเฟรมรูปด้วยนะครับว่ามันเหมาะสมกับกรอบที่เราจะเอามาใช้ทำตัวเมนูของเว็บไซต์หรือไม่ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เรามีการกำหนดขนาดของ ความกว้างของคอลัมน์เมนูว่ากว้างเท่ากับ 250 พิกเซลนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบที่เราจะเลือกใช้ก็คงจะต้อง ใหญ่กว่าหรือเท่ากับ 250 พิกเซลนะครับ ผมเลือกใช้กรอบพื้นๆแบบนี้ละกันนะครับ ความกว้าง 1,000 เซฟรูปภาพที่บันทึกมาได้ ในเบื้องต้นเซฟเก็บไว้ที่ Desktop แต่เนื่องจากว่ารูปภาพมีขนาด ใหญ่กว่าตัว เมนูบาร์ เมนูด้านข้างที่เราออกแบบไว้นะฮะ จำเป็นต้องลดขนาดมันลงนะ ใช้โปรแกรม Photoscape เลือกแก้ไขภาพ ค้นหารูปภาพนะฮะที่เซฟเอาไว้ อันดับแรกอาจจะลดขนาด รูปภาพก่อนเลยครับ เพิ่มลดความกว้าง จากขนาดเดิมเป็น 250 พิกเซล เลือกตกลง จากนั้นบันทึก เก็บเอาไว้นะครับ ผมขอบันทึกทับไปเลยละกัน ตกลง กลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปในโปรเจกต์ เลือก Add Existing Item ค้นหารูปภาพที่บันทึกเก็บแล้ว อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของนามสกุล จะเลือกเป็น All File นะครับหรือ Image เพื่อ จะได้ค้นพบ ตัวรูปภาพที่เราบันทึกเอาไว้ Frame คลิกปุ่ม Add ก็จะได้ตัวรูปภาพ ที่เราบันทึกเอาไว้มาได้นะ โดยปกติเราจะใช้การลากรูปภาพนะเข้ามาในตัว คอลัมน์หรือเซลล์ที่เราต้องการอยากจะให้แสดงนะ แต่เมื่อลากมาแล้วจะพบว่าในตัวของเฟรมรูปภาพและตัวหนังสือเนี่ยมัน เป็นคนละ object ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้หลักการลากรูปภาพในกรณีนี้ไม่ได้ นะทำการลบรูปภาพนั้นทิ้งไปนะ คลิกเมาส์ในเซลล์นะครับที่เราต้องการอยากจะแทรกรูปภาพ การแทรกรูปภาพตัวนี้จะเป็นการแทรกรูปภาพแบบ background นะคลิกที่ คำสั่ง style นะครับที่ Windows Property Window นะฮะ เลือก background นะ Browse นะครับหาไฟล์รูปภาพคือ frame 1-3 นะ คลิกปุ่มโอเคนะ เราจะได้เฟรมรูปภาพออกมานะครับ เห็นว่าตัวรูปภาพเองจะเป็น background อยู่ด้านหลังนะครับ โดยมีตัวหนังสือลอยอยู่ด้านหน้า ซึ่ง จะพบว่านะครับการแสดงอาจจะ เนื่องจากรูปภาพมีรูปภาพขนาดที่ยาวมากนะครับ เพราะนั้น จำนวนการแสดงจึงอาจจะไม่ครบนะใช้หลักการ Enter เพื่อ ขยายให้เห็นกรอบของรูปภาพนะ แต่เมื่อขยายมากจนเกินไปจะเห็นว่ามีรูปภาพ นะเกิดการเรียงซ้อนกันขึ้นมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะสามารถที่จะ ให้กำหนดให้รูปภาพนี้แสดงเพียงครั้งเดียวได้โดยกลับมาแก้ที่ property style เหมือนเดิมฮะ background นะ หัวข้อ background repeat เลือกเป็น no repeat คือไม่ทำซ้ำเลยนะครับ มันก็จะได้รูปภาพกรอบเพียงครั้งเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็จะเห็นว่าตัว เมนูเอง นะฮะอยู่ติดขอบนะฮะไม่อยู่ตรงกลาง ในกรอบอย่างที่ตั้งใจไว้นะเพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องใช้ ตารางจาก HTML นะครับ ช่วยในการจัดแนว โดย นะลากเอา Object Tree View นะฮะมาวางไว้ ในตำแหน่งของ ตรงกลางนะครับ คอลัมน์ที่ 2 แถวที่ 2 ของตาราง นะ จากนั้นทำการเคลื่อนตารางขึ้นไปด้านบนนะครับ เนื่องจากว่าเรา Enter เลื่อนลงมาครับ ก็จะเห็นว่า ถ้า ระยะขอบด้านบนนะครับสูงมากอยู่ติดขอบมากเกินไปอาจจะ Enter เพื่อให้ แนวของ ขอบด้านบนนะครับ มีระยะห่างลงมานะฮะสำหรับกรณีที่ชิดด้านซ้ายมากเกินไปก็สามารถปรับขนาด นะครับของ ในแนวคอลัมน์แรกเพื่อให้ตัวเมนูห่างจากขอบด้านซ้ายนะครับ โดยขอบด้านขวาจะเป็นตัวกั้นทำให้คอลัมน์สุดท้ายนะครับ เป็นตัวกั้นทำให้ตัวข้อความเราไม่ชิดขอบขวามากจนเกินไป ทดสอบรันโปรแกรมดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวข้อความนะครับอยู่ในแนวตามที่กำหนดได้นะก็อาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีกเล็กน้อยนะฮะ สำหรับรายการขอบด้านล่างเฟรมที่ไม่เกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะ enter เพิ่มได้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ เนื่องจากว่า หน้าจอที่ออกแบบเองกับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจริงๆ บางทีก็ได้ค่าที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย รันโปรแกรมดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่าสามารถจะแสดงกรอบได้ตามต้องการแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเรายังพบปัญหาอยู่ว่านะครับเมื่อ กรณีที่มี รายการในเมนูสั้นๆนะครับกรอบที่ยาวเกินไปก็อาจจะทำให้ดู ยาวไม่เหมาะสมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องพิจารณาอีกกรณีหนึ่งคือเมื่อมีการแตกเมนูขึ้นมานะครับถ้าหากเราลดเฟรมที่เกินไปนั้นให้มีขนาดสั้นลง ในกรณีที่มีการแตกรายการซ่อนขึ้นมา เฟรมที่สั้นเกินไปก็อาจจะทำให้ตัวหนังสือยาวทะลุเลยกรอบของเฟรมลงมาได้อีกเช่นกัน งั้น เราจะทำอย่างไรดีนะครับ วิธีการแก้นะครับ แนวคิดคือเราจะแบ่งเฟรมนะครับรูปภาพเฟรมจากเดิมที่เคยเป็น1เฟรมนี่แยกออกมาให้เป็น3ส่วนนะส่วนแรกก็คืออย่างน้อยนะครับ3ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนด้านบน นะครับส่วนด้านบน คือส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านบน ส่วนที่2คือส่วนที่เป็นตรงกลางฮะ นะส่วนสุดท้ายคือส่วนที่เป็นด้านล่าง นะครับงั้นเรากลับมาพิจารณาที่รูปภาพต้นฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำการตัดรูปภาพนะครับ โดยตัดเอาเฉพาะส่วนด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นบันทึกส่วนที่เลือกไว้นะครับคือส่วนด้านบน ตั้งชื่อว่า F1 นะครับคือส่วนแรกนะครับ แล้วเซฟไว้ ต่อมาเซฟในส่วนที่เป็นส่วนตรงกลางนะครับ แล้วบันทึกส่วนนี้ไว้ว่า F2 สุดท้ายครับส่วนที่3นะครับ บันทึก ตั้งชื่อว่า F3 จากนั้น ทำการ add ไฟล์ทั้ง3นะครับเข้าไปในโปรเจกต์ของเรานะครับ add exist item ที่ desktop ไฟล์ F123 แล้วก็ทำการ ยกเลิกนะครับ background ของเซลล์ ในตารางนี้นะครับ โดยการลบ ข้อความทิ้งไปเลยก็ได้ครับ ในส่วน background image นะ ตอบโอเค จากนั้นเราสร้างตารางขึ้นมาใหม่ครับ ตารางหนึ่ง สร้างตารางขึ้นมาอีกตารางหนึ่งแต่ตารางนี้เราจะทำการลบ นะครับลบออก 2 คอลัมน์นะครับให้เหลือเพียงคอลัมน์เดียวนะครับ เลือกคอลัมน์นะครับทั้ง2เอาไว้นะครับ แล้ว คลิกขวา delete delete เป็นคอลัมน์ครับ เราจะได้ตารางใหม่นี้มีแค่เพียงคอลัมน์เดียวแต่มี 3 แถวนะครับ ในแถวแรกนะครับเราจะใส่ set background นะครับ เลือก style นะครับ set background background image เลือกเป็น F1 นะ เลือกหัวข้อเป็น background repeat เป็น no repeat ส่วนหัวทำครั้งเดียวครับ เนื้อที่อาจจะมองไม่เห็นก็ enter ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เราก็ set style เหมือนเดิมครับ background เลือกรูปภาพเป็น F2 ครับ สำหรับตรงกลางนี้นะครับเมื่อมีจำนวนรายการมากขึ้นเราจะให้มันทำซ้ำภาพตรงกลาง นะให้ยาวไปเรื่อย เราจะเลือกกำหนดเป็น repeat y คือ ให้ซ้ำตามแนวตั้งนะครับ ซ้ำรูปตามแนวตั้ง ส่วนแถวสุดท้ายนะครับเราก็ set style โดยเลือก background เป็น F3 เลือก repeat เป็น no repeat ครับไม่มีการทำซ้ำในส่วนหัวและส่วนท้ายนะครับเราจะไม่มีการทำซ้ำนะครับ นะส่วนตรงกลางจะสามารถซ้ำได้นะครับจากนั้นหยิบเอาตาราง นะฮะตารางที่เราใช้ สร้างตัว tree view นะครับ บางครั้งการเลือกอาจจะเลือกยากนะครับในการที่จะคลิกให้โดนตารางนะครับให้ใช้ทริคเล็กๆน้อยๆคือการเลือกคอลัมน์ในตารางนั้นไว้จะเห็นคำว่า table ขึ้นนะ แล้วก็หยิบ table เอามาวางนะครับในแถวตรงกลางนะครับ จากนั้นจัดแนวครับ เพื่อให้ ข้อความอยู่ในส่วนกลางพอดีนะครับ ทดสอบลองรันโปรแกรมดูนะครับ จะเห็นว่า ตัวกรอบนะครับมีขนาดเล็กนะครับเมื่อรับการแตกรายการใน Tree View ออกมานะครับเพื่อโชว์รายการรูปข้างในนะครับ เห็นว่ามันสามารถที่จะยืด ตารางออกได้นะครับยืดตัวกรอบออกเองได้นะครับ ในส่วนนี้ยังเหลือส่วนตกแต่งอยู่อีกเล็กน้อยนะครับเช่น ด้านบนที่เคยเป็นเนื้อที่ว่างๆนะครับเราต้อง delete เพื่อให้กรอบนี้เลื่อนขึ้นไป นะครับ ถ้าระยะด้านข้างนะครับอาจจะมีการ ใช้เนื้อที่นะครับไม่ครบอาจจะต้องขยายบ้างเล็กน้อยก็ ขยายออกได้นะครับ เพื่อจะได้เห็นตารางครบนะ ขอบบนจะขาดไปอีกนิดนึงนะครับ Enter ลงมาสักครั้งหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งคือจะมีเส้นนะครับเส้นขาวๆอยู่นะครับเส้นตัวนี้คือเส้นกั้นระหว่าง ในแต่ละเซลล์ของตารางนะครับซึ่งเราสามารถ ลดขนาดมันลงได้นะครับขอเคลื่อน Enter ลงมาสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ โดยการเอาเมาส์คลิกในตารางนะครับ ตาราง Table นะครับเสร็จแล้วมาที่ Cell Padding ครับ Property นะกำหนด Cell Padding เป็น0นะครับกำหนดระยะห่างระหว่างขอบด้านข้างของตารางให้เป็น0นะครับ นะก็เราจะได้ตัวตารางที่ ชิดมากขึ้นนะครับลองรันโปรแกรมดูผลอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าการเชื่อมของตัวตารางสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตัวนี้อาจจะ enter เยอะเกินไปจำเป็นจะต้องลดขนาด ของ การ enter ลงบ้างนะครับ หรือไม่ก็มาเซตที่ความกว้างของตารางนี้เลยก็ได้ครับ ความสูงของตารางนี้เลยก็ได้ บางครั้งการปรับอาจจะยากนิดหนึ่ง Set position ความสูงนะฮะสมมุติเอาสักประมาณสัก 20 ดูก่อนนะครับ อาจจะน้อยไปนะครับ ก็ค่อยมาตั้งเพิ่มเป็น 35 นะครับน่าจะพอได้นะครับลองรันโปรแกรมดู นะครับรูปก็จะภาพก็จะครบถ้วนและละเอียดมากขึ้นนะครับ เมื่อมีการเพิ่มแตกรายการในตัวลูกของเมนูนะครับ ก็เห็นว่าตารางตัวกรอบสามารถปรับขนาดขยายใหญ่เล็กได้ตามต้องการนะครับ ก็ขอจบในส่วนของการตกแต่งเมนู ด้านข้างแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ